สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Note Nueng Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน Logitech G Racing Wheel Competition ครั้งที่ สาม นะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มสอนวิธีการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้กันเลยนะครับ
เข้าเว็บไซต์นะครับ Truckbook นะครับผมเดี๋ยวลิงก์เว็บไซต์ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ registration นะครับปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บนะครับ ทีนี้มันจะให้เราเชื่อมต่อ Truckbook กับบัญชี Steam ของเราอะฮะก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมฟึบพอกดเข้าไปปุ๊บนะฮะก็ก็ทำการล็อกอิน Steam นะครับผมอ่าพอล็อกอินเข้าไปแล้วนะฮะก็กดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าทีนี้ก็จะมาอยู่หน้านี้แล้วนะฮะก็บัญชี Steam ของเราก็ล็อกอินเรียบร้อยนะ แล้วก็กด Sign in ได้เลยนะครับผมอ่าทีนี้มันจะให้เรากรอกข้อมูลนะฮะแต่ของผมเนี่ยปิดบัญชีแล้วก็จะเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะมันมันก็เลยขึ้นข้อความนี้นะฮะอ่าพอเรามาหน้านี้ปุ๊บนะฮะ nickname นะครับผมอ่าใช้ชื่อ Steam ของเราเลยนะฮะเพราะว่าตอนที่ผมจะตรวจสอบเนี่ยผมจะได้ตรวจสอบถูกนะครับผมดูโปรไฟล์ของฉันนะครับอ่าแล้วก็ก๊อปตรงนี้มาใส่เลยนะครับผมนี่ฮะอ่าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับผมอ่าใส่อีเมลอีกรอบนะฮะผมใส่แล้วแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับจำไว้ดีๆด้วยนะครับผมอ่าฟึบฟึบฟึบทีนี้ก็เลือกประเทศนะครับผม Thailand นะครับ กดติ๊กตรงนี้แล้วก็ Register นะครับผมอ่าเรียบร้อยนะครับผม ถ้าขึ้นเขียวๆอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคทีนี้ก็ทำการล็อกอินได้เลยนะครับผมล็อกอินเข้าไปเลยนะฮะก็ใส่อีเมลเมื่อกี้นะฮะแล้วก็รหัสผ่านที่เราได้ตั้งเมื่อกี้เลยนะฮะแล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับผมอ่าทีนี้ถ้าขึ้นข้อความแบบนี้นะครับให้เราเข้าไปในอีเมลของเรานะครับผมให้เราเข้าอีเมลเพื่อทำการยืนยันการเปิดบัญชีนะครับผมของ Truckbook นะครับอ่าแล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับผมถ้าในกล่องจดหมายไม่มีนะฮะให้เข้าไปที่อีเมลขยะนะครับผมแล้วก็เข้าไปในข้อความนะฮะนี่ฮะมันจะเขียนว่า Truckbook แล้วก็กด confirm ได้เลยนะครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยฮะสำหรับการสมัครเว็บ Truckbook นะครับผมอ่ะทีนี้ก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับผมปึ๊บนี่ฮะเห็นไหมครับพอเข้ามาแล้วครับชื่อบัญชีของเราก็จะเหมือนกับบัญชี Steam เลยนะฮะอ่าอย่างนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้ผู้เข้าแข่งขันนะฮะเข้าไปจอย Company Profile ของผมนะครับผมลิงก์ Company Profile ของผมนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับก็ก๊อปมาปุ๊บใช่ไหมแล้วก็มาวางตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็กดตกลงได้เลยนะฮะอ่าพอมาขึ้นหน้าต่างนี้ปุ๊บนะฮะให้เรากดที่ Application Form ได้เลยนะครับผมอ่าทีนี้ก็ ใส่ข้อความตรงนี้นะฮะ ข้อความตรงนี้ผมแนะนำให้ใส่เป็น อ่า ชื่อ Steam นะครับผม อันนี้แนะนำเลย ปึ๊บ ใส่ไปเลยนะครับผม เอาชื่อ Steam มาใส่นะ ย้ำอีกรอบนะครับผม แล้วกด Submit ได้เลยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะกดรับนะ อันนี้ผมยังไม่ได้กดรับนะ อ่า ผมกดรับละนะครับ ทีนี้ลองมา refresh ดูครับว่าได้เข้าไปยัง อ่า นี่ฮะ เห็นไหมครับ ถ้าผมกดรับแล้วนะฮะ จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะฮะ ก็ให้มาที่ main page นะครับผม แล้วก็เห็นดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม อ่า รอสักครู่นะฮะ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็กดคลิกขวานะครับ แตกไฟล์ พอแตกไฟล์เสร็จปุ๊บก็กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ ดับเบิลคลิกติดตั้งนะครับผม อ่า กดโอเคนะครับ เลือกที่อยู่ของเกมนะครับผม กด Browse นะฮะ ที่อยู่ของเกมนะครับ ก็คือที่อยู่ที่เราติดตั้งเกมนั่นแหละนะครับผม ของผมจะอยู่ที่โปรไฟล์ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะฮะ แล้วก็ Steam นะฮะ แล้วก็ Steam App Common แล้วก็ อี ที เอส สอง นะฮะ แล้วก็ Bin นะฮะ แล้วก็เป็น Win หกสิบสี่ นะฮะ แล้วก็กด Euro Truck สอง ได้เลยนะฮะ อย่างนี้นะครับผม แล้วก็กด next นะครับ อันนี้ก็กด next ไปเลยนะฮะ กด yes นะครับ แล้วก็กด next กด next กด install นะครับผม finish เรียบร้อยนะครับผม พอเข้ามาหน้าต่างนี้ปุ๊บนะฮะ มันจะให้เราล็อกอินนะฮะ เราก็ใส่อีเมลของ Truckbook นะฮะ password ของ Truckbook แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะฮะ แนะนำนิดนึงนะฮะ ตรง setting ตรงนี้นะครับผม เข้ามาที่ setting แล้วก็มากดตรง run program at startup ไว้นะครับผม นะ ติ๊กถูกไว้เลยนะครับผม เพราะว่าวันแข่งเนี่ย ถ้าเกิดคุณลืมเปิดโปรแกรมนี้ คุณจะไม่มีข้อมูลในการแข่งขันเลยนะครับผม ก็คือตัดสิทธิ์นะฮะ เพราะว่าไม่มีข้อมูลการวิ่งแข่งขันเลยนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับโปรแกรม Truckbook นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะฮะ ซึ่งโปรแกรมก็คือโปรแกรม Trucky นะครับผม แต่โปรแกรม Trucky ผมจะใส่ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับผม อ่า พอเข้ามาแล้วนะครับผม อ่า เข้าตรง Service นะฮะ แล้วก็ Task of Windows นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วกดที่ Download Now นะครับผม แล้วกดตรงนี้ได้เลยนะครับผม Get the in-game app นะครับผม อ่า พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะฮะ ก็ทำการติดตั้งนะครับผม แล้วก็ next นะครับ อันนี้มันให้โชว์โปรแกรมที่หน้าเดสก์ท็อปก็กดโชว์ไป แล้วก็กดยอมรับตรงนี้ แล้วก็กด next ไปเลยนะครับผม รอนิดนึงนะครับ ตรงนี้ อ่า ตอนนี้โปรแกรมติดตั้งเสร็จแล้วก็กด Launcher ได้เลยนะครับ อ่า หน้าต่างนี้ก็กด Continue นะครับ อ่า ทีนี้ก็กด Next นะครับ กด Next กด Next แล้วก็ Start นะครับผม อ่า พอมาถึงหน้าต่างนี้ปุ๊บนะฮะ ก็กดที่ Task เอ็ม พี ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าเกมไปนะครับผม อ่า เลือกเซิร์ฟนะฮะ เข้า Arcade เลือกโปรไฟล์เรียบร้อยนะครับ กด Continue เข้าเกมไปนะครับ แล้วกด Drive
พอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็ให้ทำการ เอ่อ เลือกรถนะฮะ แล้วก็แต่งรถเพื่อเตรียมความพร้อมนะฮะ อ่า แต่งมาเลยฮะ ความลงความแรง จัดไปนะฮะ เอารุ่นไหนคันไหนก็ได้แต่งแบบไหนก็ได้นะครับผม อ่า ปึ๊บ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  แต่งไปเลย ผมจะลองแต่งสีคร่าวๆแล้วกัน อ่ะ เอาสีนี้ อ่า แล้วก็กด confirm ไปเลยนะฮะ โอเค พอแต่งรถเสร็จนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการ sync job กันเลยนะครับผมนะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะ ให้ทำการไปตั้งค่าปุ่ม Quick Save ก่อนนะครับผม ปึ๊บ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยฮะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนิดนึง อ่า อยู่ไหนนะ อ่า นี่ฮะ Quick Save นะฮะ ผมใช้เป็นปุ่ม Shift นะครับผม ง่ายดีนะครับผม Shift ด้านซ้ายนะฮะ อ่า
หลังจากที่เราตั้งปุ่ม save แล้วนะครับผมก็ให้เราทำการย้ายเมืองนะครับผมมายังเมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับผมนะกดตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดที่ City ตรงนี้นะฮะแล้วก็อัมสเตอร์ดัมนะครับผมแล้วก็ทำการ Travel มานะครับตอนนี้ผมกด Travel มาแล้วนะฮะคือย้ายเมืองมาแล้วนะครับผมก็ทำการกด save หนึ่งทีฮะปึ๊บนะอ่ามันจะขึ้นหมุนหมุนหมุนอยู่ซ้ายบนนะโอเค ถ้าคนไหนไม่ขึ้นก็ลองไปดูปุ่ม save ใหม่นะครับผมว่าตั้งปุ่ม save ไว้ปุ่มไหนนะครับผม โอเค จากนั้นก็กด Alternate D นะครับผมปึ๊บ อ่า พอกดมาแล้วนะครับผมก็นำโค้ดมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค กด Import ครับผม นี่มันก็จะโชว์รายชื่อ อ่าภารกิจของเรานะครับผม แล้วก็กดอัปเดตเกม save นะครับผม อ่า พออัปเดตแล้วก็กด Alternate D อีกรอบหนึ่งครับผม อ่า แล้วก็ทำการโหลด save อ่า Quick Save นะครับผม โหลดไปเลย ฟึบ โอเค จากนั้นก็ดูภารกิจครับผม Job Market แล้วก็ Fight Market นะครับ อ่า อัมสเตอร์ดัม อ่า เจอแล้วนะครับผม นี่ฮะ เป็นพ่วงตัวนี้เลยนะฮะ อ่า เป็นพ่วงดัมแบบนี้เลยนะฮะ ก็กดรับไปเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ให้ทำการไปรับพ่วงนะครับผม ที่บริษัท อ่า คาฟอร์ นะครับผม แล้วก็ทำการรับพ่วงเลยนะครับผม อันนี้เราก็รับแบบนี้เลยนะฮะ ห้ามกดรูปเฟืองเพื่อดัดแปลงพ่วงเด็ดขาดนะครับผม รับแบบนี้เลยนะฮะ ฟืบ เดี๋ยวการแข่งขันในครั้งนี้นะครับผม ผมก็อาจจะมีการเปลี่ยนเส้นทางนิดหน่อยนะครับผม เพื่อให้ได้อรรถรสการแข่งขันเพิ่มขึ้นนะครับผมนะฮะ เพิ่มความสนุกสนานนะฮะ อ่า โอเค จากนั้นนะครับผมก็ให้เราขับรถไปยัง อ่า ท่าเรืออัมสเตอร์ดัมนะครับผม ท่าเรือนี้เลยนะครับผม อ่า รับรองฮะ รอบนี้สนุกมันฮาแน่นอนครับ <laughs> อย่าลืมครับนะฮะ ของรางวัลของเรานะครับผม พวงมาลัย Logitech G นะครับ โอ้โห ใครได้ที่หนึ่งไปนี่ได้รางวัลไปแน่นอนฮะ ทาง Logitech G เขาใจดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ได้สนับสนุน อ่า การแข่งขันในครั้งนี้นะฮะ เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับผมนะฮะ โอ้โห ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทาง Logitech G ด้วยนะครับผม ที่สนับสนุนของรางวัลในการแข่งขันกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมนะ ไปครับ เราจะขับรถไปเตรียมตัวเรื่อยๆนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อ่า กติกาในการแข่งขันนะครับผมนะฮะ แต่ละคู่นะครับผมต้องอยู่หลังเส้นเหลืองนะครับผม นี่นี่นี่เส้นนี้เลยนะฮะ ก็คือจอดตรงไหนก็ได้นะฮะ ที่มันอยู่หลังเส้นเหลืองตรงนี้นะฮะ อ่า ก็คือฝั่งข้างใน อ่า ท่าเรือนะ อ่า ถ้าเกิดด้านหน้ารถต้องห้ามเลยเส้นเหลืองนี้เด็ดขาดเลยนะครับผม อ่า แบบนี้นะครับผม อีกคนนึงก็อาจจะอยู่ตรงนู้นหรือตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนก็ได้นะครับผมนะ แล้วพอผมบอก สาม สอง หนึ่ง ไปก็คือทำการขับรถออกไปเลยนะฮะ ก็คือไปส่งยังจุดหมายปลายทางเลยนะครับผม ก็คือบริษัท อ่า อ่า แอล เค ดับเบิลยู นะครับผม ก็ขับออกไปส่งได้เลยนะครับผม อ่า ในขณะที่ผู้เข้าแข่งขันทั้งสอง คนกำลังจะมาถึงนะฮะผมก็ จะทำการ เปลี่ยนมุมกล้องนะครับผมพอเข้าเส้นชัยเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการ ส่งของตามปกติเลยนะครับผมอ่าสำหรับการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะฮะโชคดีในการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะแล้วก็ ขอให้ได้ จี ยี่สิบเก้า ไปครองนะครับผมนะเดี๋ยวมาเจอกันในวันจริงครับผม สวัสดีครับ